สวัสดีครับ วันนี้มาคุย เรื่อง ง่ายๆแต่ก็ทำไม่ง่ายนะครับ คือเรื่องนอนนะครับ มีพี่น้องสงสัยนะครับ จำเป็นไหมที่เราจะต้องนอน8ชั่วโมง นะครับแล้ว การนอน8ชั่วโมงน่ะ มันมีผลต่อสุขภาพยังไงมันดียังไงนะครับ คือ หมอคิดว่าหลายคนนี่คิดว่า มองว่าการนอนนี่มันเป็นเรื่องแค่เราพักผ่อน นะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ การนอนนี่คือการ รักษาสุขภาพ ที่ดีที่สุดนะครับในบรรดากระบวนการ ทั้งหลายที่เรารู้มานั่นแหละครับ หมอบอกเลยนะครับ การนอนนี่ไม่ใช่แค่พักผ่อน แต่มันคือการรักษาสุขภาพ รักษาอายุไขให้ยืนยาวนะครับแค่การนอนนี่แหละนะครับ พี่น้อง ดูในวิทยาศาสตร์เนี่ยครับนักวิทยาศาสตร์เขาบอกไว้เลยว่า ยีนของคนเรานี่นะครับในยุคเรานี่ ยีนเรานี่สามารถยืดอายุไขไปได้ถึง120ปีเป็นอย่างต่ำนะครับ ฉะนั้นนะครับ คนในอดีตนี่ ที่เขาใช้ชีวิตตามธรรมชาติแต่ก่อนไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมครับ เอ้าจะออกจากบ้านนี่มันต้องสว่างนะครับเอาเป็นว่า6 โมงเช้านี่นะครับสว่างออกจากบ้านทำงาน จะกลับเข้าบ้านก็ตอนมันตะวันตกดินนะครับ6 โมงเย็น กลับเข้าบ้านนั้น พูดง่ายๆคือเขาเริ่มใช้ชีวิตทำงาน6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น นะครับเขาก็เข้าบ้านพักผ่อนนะครับ นั้น นี่คือชีวิตโดยธรรมชาติพอเราเริ่มมีไฟฟ้านะครับ เอาง่ายๆพี่น้องนี่ จริงๆบางคนนี่เริ่มทำงานก่อน6 โมงเช้าอีกแต่เอาง่ายๆว่า6 โมงเช้านี่ เราเริ่มใช้ชีวิตทำงานเต็มที่แล้วนะครับ6 โมงเช้าไปตลอดถึงวันนี่6 โมงเย็นนะครับ เราเริ่มกลับเข้าบ้าน แต่กว่าเราจะนอนพักแล้วครับ ทำโน่นทำนี่ดูทีวีดูแท็บเล็ตดูโทรศัพท์นะครับ3 ทุ่ม 4 ทุ่มบางคน5 ทุ่มเที่ยงคืน นะครับกว่าจะเข้านอน นั้น ร่างกายเวลาในการพักผ่อนของร่างกายนี่มันหายไปเยอะครับ และมันกระทบมากที่สุดนี่คือ หัวใจนะครับ หัวใจนี่สำคัญมากเพราะมันเริ่มทำงานหนัก เมื่อเราเริ่มตื่นขึ้นมาทำงานหัวใจจะเต้นแรงเพื่อดันเลือดนี่ให้วิ่งไปทั่วตัวนะครับแล้วคิดดูครับ มันเต้นแรงมาทั้งวันนี่นะครับ กว่ามันจะได้พักนะครับเอา12 ชั่วโมงนี่ตลอดทั้งวันแล้ว เป็นไงครับมันต่อไปอีก ไปจนถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน แล้วหัวใจจะได้พักจริงๆสักกี่ชั่วโมง แล้วเวลาเรานอนนี่มันไม่ใช่ว่าหัวใจจะหยุดเต้นนะครับจะหยุดพักเลยไม่ใช่นะครับ มันแค่เต้นเบาลงแต่มันก็ยังคงต้องเต้นอยู่ นะครับ งั้น ถามว่ายิ่งเรานอนน้อยเท่าไหร่ การได้พักของหัวใจก็จะยิ่งน้อยไปเท่านั้นแล้วมันมีผลอะไรบ้าง นะครับ โดยที่เราคือหัวใจนี่มันไม่เคยฟ้องนะครับ งั้นเราต้องรู้ว่าการที่เราให้มันนอนน้อยน่ะมันมีผลอะไรกับตัวเราบ้าง อย่าลืมว่า เรานี่ เป็นแค่ผู้มาอาศัยร่างกายนี้อยู่ ถ้าเราไม่ดูแลร่างกายนี้นะครับร่างกายนี้มันก็เสื่อมเร็วทรุดเร็ว และตัวเราเองนั่นแหละจะอยู่ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หมอจะมาบอกนะครับว่า ถ้าเราทำร้ายหัวใจด้วยการนอนน้อยนี่มันจะมีผลอะไรกับร่างกายเราบ้าง นะครับสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้กันก่อนครับสวัสดีครับ